Travel Guide ไม่ลืมค่ะ พาคุณผู้ชมไปเที่ยวไม่ใกล้ไม่ไกลฉะเชิงเทรานี่เองค่ะ
บางประกงแม่น้ำสายนี้จะพาคุณไปท่องเที่ยวกับสถานที่ต่างๆในฉะเชิงเทรา เริ่มต้นนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวแปดริ้ว ขอพรเจ้าพ่อซัมปากงอันศักดิ์สิทธิ์ ย้อนวันวานกับตลาดบ้านใหม่ สักการะพระพุทธรูปซึ่งทำจากกระดาษที่วัดจีนประชาสโมสร แวะชมนกแก้วแสนรู้และต้นปาล์มสายพันธุ์ต่างๆที่สวนปาล์มฟาร์มนก ดูค้างคาวแม่ไก่ที่วัดโพบางคล้า ชิมอาหารเลิศรสที่ตลาดน้ำบางคล้า ก่อนกลับแวะซื้อของฝากที่ศูนย์โอท็อปองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา ทุกที่แม่น้ำสายนี้พร้อมพาคุณท่องเที่ยวให้สนุก ไปกลับวันเดียวเที่ยวฉะเชิงเทรา ชาวแปดริ้วยินดีต้อนรับทุกท่าน สนับสนุนการท่องเที่ยวโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา